Ally has destroyed a tower. An ally has.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำฮีโร่ mage ตัวเมต้านะคะ จะเป็นตัว ignis นั่นเองนะคะ ก็เมต้านี้นะคะ ได้รับความนิยมมาอย่างมากเนื่องจากมีการปรับสมดุลอะไรเข้ามาอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนข้อได้เปรียบของหลักๆเมต้านี้ของ ignis นะคะ ก็คือคอมโบสกิลรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ระยะสกิลก็จะปลอดภัยมากขึ้นเหมือนแบบมันอยู่ไกลอะไรอย่างงี้ไงมันก็จะไม่เสี่ยงนะคะ ก็จะมีความถึกทนและความยืดหยุ่นในการเล่นมากขึ้นนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเอาไปเล่นแล้วนะคะ รู้สึกเล่นง่ายแล้วก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะทุกคนก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคดีพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเซตออกของแล้วก็รูนต่างๆนะคะ ทุกคนสามารถออกตามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะออกตามแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ออกตามเซตมาแรงเหมือนกันนะคะ ทุกคนอ่ะพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มานะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมเกมนี้เรากดมาเป็น Solo Rank นะคะ ทุกคนแล้วก็จะเลือกเป็น Mage ignis แบบนี้เลยทุกคนบอกเลยนะคะว่าเอาตัวเมตาไปเล่นเนี่ย มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ชนะสูงนะ ประมาณถ้ามี 100%ก็ตีไปเลยนะคะ อยู่ที่ 70%นะตัวเมตาเพราะว่ามันเก่งนะคะ แต่เราเจอกับรอเรียวเราเรียกว่าตัวเมตาเหมือนกันนะคะ ถ้าคนที่เขาแบบเล่นช่ำๆแบบประมาณนี้ คือเนี่ยพอแบบสกิลมันไกลใช่ปะที่มันปรับมาใหม่เนี่ย มันก็สามารถเล่นได้โยกย้ายส่ายเอวมากขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็พยายามเคลียร์ creep เก็บตังค์แล้วก็ขึ้นไปเติมเลน carry เลนบนประมาณนี้โดนเทลยิงไปดอกนึง อันนี้ก็จะเป็นเซตออกของ คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันต้องออกตัดเลือดไหม เพราะว่าคือเราไม่มีความรู้เรื่องการออกของ ROV จริง ๆ นะคะ ทุกคน เอ้ยช็อตนี้ ช็อตนี้ยังไงยังไงยังไง โชะโชะโชะยิง skill 2ไปแมตช์หนึ่งเล่นง่ายมากทุกคนเนี่ยแค่โยน skill ไปแบบนี้นะคะไม่ต้องมีเทคนิคอะไรมากนะคะเพราะว่าเล่นไม่เป็นอยู่แล้วนะคะทุกคนคือจริงๆเนี่ยมานำเสนอเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปลองเล่นกัน นี่เมื่อกี้ได้มา kill หนึ่งคือเก่งปะ Amazing อะ Amazing พ่อมดอะช็อตนี้รอเลี้ยวฉัน mana หมดเฉยๆนะขอ flick ก่อน flick ปุ๊บจัดไป1แมตช์นะคะพอเราเกิดเราก็มาเคลียร์ตรงนี้นะคะทุกคนคือ อ่ะปา ulti ไปหยอกหยอก รอเลี้ยวมาอีกละ รอเลี้ยวมาอีกแล้วคู่หูคู่อริเอายังไงล่ะเอาไงล่ะเอาดิจัดการมันเพื่อน โชะโชะไปทีนึง เฮ้ยจังหวะนี้จะได้หรือไม่จะได้ไหมจะได้ไหม เฮ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีหน้ามีหน้าอ๋อมีหน้าอ๋อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอปา ulti ก่อนหามุมปา ulti ก่อนโชะไปทีหนึ่งปึ้งนี่ เฮ้ยเฮ้ยเอาไงลิโป้มาปิดนะคะตอนนี้โอเค ขิดไปหนึ่งนะคะแล้วก็มาเคลียร์กลางต่อทุกคนซึ่งเราอะไม่มีความรู้เรื่องออกของนะเราก็ออกตามแบบว่าเซตที่เขามาแรงนะทุกคนใครอยากดูเรื่องการออกของออกรูอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้นะคะทุกคนอันนี้แบบแนะแนวแบบว่า แนะนำแนวทางเล่นตัว ignis Mage นะคะใครไม่รู้จะออกอะไรก็ออกตามเราแล้วกันนะคะทุกคนนี่ เราได้ป้อมกลางแล้วทุกคนสังเกตเมื่อกี้นะคะก็คือ ป้อมเนี่ย ตีไวมาก ตัว ignis นะคะตีป้อมไวมากซอยป้อมไวมากนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ กดดันกลางนะคะทุกคนพยายามแบบว่า ตอดมันไปเรื่อยๆพอมันตอดแล้วมันก็อะไรตุ๊ด <laughs> อ่ะอันนี้ก็เดินไปช่วยเพื่อนสักหน่อยรอยเลี้ยวจะตายละ เหมือนว่าจะได้ตัวอะไรจะได้ตัว สีไฟซีฟิสสีไฟอ่ะไวโอได้ไปคิวหนึ่งช็อตนี้มีหน้าดึงเรานะคะทุกคนพยายามอยู่ห่างๆนะเพราะว่า พออยู่ใกล้แล้วมันเสี่ยงไงอยู่ไกลๆดีกว่า มันเป็นตัวระยะไกลนะคะทุกคนให้เพื่อนแบบว่าแทงรับหน้าไปก่อนโชะไปที ได้รอยเลี้ยวมานะคะก็คือแก้แค้นเมื่อกี้นะคะแกทำฉัน เฮ้ย แกอยู่ดีๆก็กระโดดมาเกิดไวเกิน เรียบร้อยนะคะ บีรอนได้ไปคิวหนึ่ง แล้วก็พยายามอย่าเล่นเสี่ยงนะคะทุกคนพอมันเล่นเสี่ยงแล้วไงมันก็จะตายนะคะ ก็พยายามแบบพอเราเคลียร์ creep ใช่ปะลิโป้มานี้ละแล้วก็จะเก็บเลือดนะคะแล้วก็กลับบ้านไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บเลือดทำไมกลัวมันมาเอาในป้อมไงก็เลยเก็บเลือดไปก่อนนะคะก็พยายามอย่าเล่นเสี่ยงแล้วก็กลับบ้านนะคะตอนนี้เงินเรามีเยอะอยู่นะเพราะว่าเราพยายามแบบวิ่งเลนนะคะแบบว่าไปเติมเลนเคลียร์ creep อะไรต่างๆนะคะทุกคนก็พยายามแบบมันก็ได้มาจากเงินที่แบบ assist สังหารบาบาบา banana อะไรอย่างงี้ด้วย มาทุกคนอันนี้เราก็พยายามเคลียร์ creep ไปเหมือนเดิมนะคะพยายามแบบ ต่อๆอะอย่าให้ creep มันมานะคะอย่างน้อยก็ได้ตังค์ได้อะไรไง นี่เดิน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 อยู่แล้วทำมืออย่างนี้คือเจอศัตรูนะคะปึ้งอ่ะรอเลี้ยวสู่ขิดไปแบบนึง ก็คือเราอะไปกด solo rank ใช่ปะเราคิดว่าถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยสัก 2-3 คนนะคะ มันน่าจะขึ้นง่ายกว่านี้ เพราะอะไร เพราะฉัน เพราะมันเล่นง่ายไม่ใช่เพราะมันแบบ คือถ้าเรากดมาโซโล่อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงว่าทีมจะเป็นยังไงนะคะ บางทีก็เจอป่าไม่เก่งป่าเก่ง carry ไม่เป็นอะไรอย่างงี้แต่เราอยู่ Diamond อยู่ไงไม่มีเวลาได้เล่นเลยนะ คือซีซั่นเนี้ยเล่นไปประมาณ10กว่าเกมเองอะทุกคนซีซั่นที่แล้วนะคะ เล่นไป20เกมโอเค ค่อยสบายใจหน่อย เริ่มแบบว่าเริ่มขึ้นพยายามเคลียร์พยายามอะไรนะคะ รอจังหวะ ปึ้งนี่ต่อซอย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  มาอยู่กลางอีกแล้วนะคะ ทุกคนมันพยายามบุกกลาง ทุกคนสังเกตที่เราตัดมาให้ดูนะคะ เราจะพยายามเคลียร์ creep บ่อยมาก เพราะว่าอะไรฉันจะเอาเงินนะคะ เพราะว่า คือพอเรามีเงินนะคะเราก็จะมีเงินซื้อไอเทมแล้วก็จะแรงนั่นเอง เย่ เย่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  อ่ะ จังหวะนี้นะคะ เราก็พยายามปล่อย skill อะไรก็ต่อค่ะไปก่อนบอกเลยนะคะว่า ignis เนี่ยคือถ้าคนเล่นช่ำๆนะแรงมากเมื่อกี้ดูเลือดรอเลี้ยวดิเกือบครึ่งอะคือพูดให้ดูเวอร์ไปก่อนพูดให้ดูเวอร์ดูอะไรเพราะว่าอะไรเซรั่มนารานะคะทุกคน นี่ พยายามตอดไปนะคะ อย่าให้มันออกมา เอ้ย จะเอา นี่พยายามโชะปาไฟปาอะไรไปเด้อ แกอย่ามาแย่งกับฉัน ถึงฉันจะแก่นะคะหมายถึงฮีโร่หมายถึงฮีโร่ถึงฮีโร่จะแก่นะคะ แต่ก็ยังมีเรี่ยวแรงในการปาไฟอยู่ลุง ignis พอหมดนี่ช็อตนี้นะคะ ปึ้งสวยๆนะคะ ได้มา kill หนึ่งเฮ้ยได้มา2 kill double kill ป่ะคือจังหวะเนี้ยตัว damage ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าเหลือเรากับโตโร่2ตัวโตโร่เราคิดไปแล้วนะคะ ทุกคนหนีออกมาก่อนคือเนี่ยระยะไกลนะคะ ไม่โดนสักเอะนะคะ ศัตรูตีเราไม่โดนสักเอะอุ้ยเพราะอะไรเพราะเราเก่งนั่นเองเย่ คือปล่อยคลิปนี้ไปคนหมั่นไส้แน่นอน อ่ะช็อตนี้นะคะ เจอเซฟิตคือขอวัดหน่อยดีว่าอีกกี้นะคะเอ้ยไม่ใช่อีกกี้ ignis ตัวเมตาเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ onslaught kill นะ เอาไงอะเอาไงอะเอาไงเริ่มไม่ตลก เริ่มไม่ตลกนะคะ เอ้ยอย่าทำ สู่ขิดไป1แมตช์นะคะ โดนรอเลี้ยวกับเทลลุมมาขอแก้แค้นเทลหน่อยเทลแกจะเอา จัดมันเลยเพื่อนได้เทลมา1 kill นะคะลิโป้ลิโป้เอาหรอเอาหรอเอาหรอทุกคน มาดี ลิโป้จะเอา รอก่อนรอ ulti ขอวาง ulti ปึ้งเรียบร้อยนะคะ ได้ลิโป้มา kill หนึ่งทุกคนเนี่ยเห็นไหม คือคนเล่นไม่เก่งเนี่ยก็เล่นได้นะคะ เพราะว่าเราก็เล่นเหมือนกัน <laughs> เราก็เล่นเหมือนกัน เดี๋ยวประมาณนี้อะ พยายามก็คงรู้แล้วแหละว่าคงจะชนะนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรตัวเมต้ามันเก่ง ก็ต้องให้หน่อย แล้วก็ทีมก็เล่นดีด้วยนะคะ ก็ offlane เล่นดีกับ sup เล่นดีนะคะ เกมนี้ก็เลยแบบว่าเล่นไม่ได้ยากมากนะทุกคนรอเลี้ยว ได้ไหมเรียบ ยังไม่รอเลี้ยวยังไม่ทันคิดเลยนะคะ ก็ victory กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ป้อมแตกชนะไปนะคะทุกคน เกมนี้คือทุกคนดูโลอีกนิดเราก็รู้เลยนะคะ ว่าไม่ค่อยเล่นนะเนี่ยสังเกตดูโล มาเราจะได้ MVP หรือไม่ หุยงงหุย ได้มา1ดาวนะคะหุยทุกคนคือเราได้ MVP นะคะ เพราะว่าอะไรตัวเมตานะคะเน้นย้ำอีกทีว่าตัวเมตาอ่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนอยากให้ทำตัวเมตาตำแหน่งอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะ